ไม่ต้องการหรอกแค่นี้ก็พอได้แล้วได้แล้วได้แล้วเนอะ
จ้า
ได้แล้วได้แล้ว อืมพญานาคเจ็ดเศียรก็พากันไปดูแล้วใช่ไหม
จ้า
อืมไปวัดนาตักพระทั้งกระต่ายได้เก็บถือเห็นว่าเสียพอบ่ล่ะไปวัดแม่นไม่ดีได้มาหาไหม
ครับ
โอ้ช่างตาบ่ดีกันยังว่าช่างเถอะเบาไปซื่อๆเลย
ปู่เป็นคนวัดเองเลยเนาะ
ว่าที่ถูกพ่อได้หรอขายหน้าไปได้ทางว่าไม่ได้ผู้ถือได้ทางคักแน่กับคนมีศรัทธาคนมีศรัทธาก็ได้ทางคนคนถือเลขก็ได้ทางคนได้เงินจากเทวดาก็ได้ทางคนมีใจจิตใจใสศรัทธาก็ได้ทางก็เลยเป็นโตเป็นตนมาก็เลยได้ทางรู้จักว่าผู้ว่าได้ทางคือผู้ใดผู้ที่ไม่เกิดศรัทธาในใจไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลว่าอยากสร้างบุญว่าอยากสร้างกุศลรู้จักว่ามันก็เลยว่าได้สร้างบุญบารมีก็เลยว่าได้เกิดช่องนี่พอปล่อยตัวไหนช่องปล่อยหลายตัวก็ได้จังไผสิคือถือไปว่าว่าถือแต่ผู้เว้านั่นแหละผู้เขาว่าว่าเขาถือว่าเขาก็ถือรวยตายแล้วผู้เขาศรัทธาผู้ว่าศรัทธาทุกข์ใจสิตายแล้วไปงั้นคือทุกข์ใจสิตายเบ๊ปากอยู่ขี้เกียจปากขี้เกียจปากไปมาแล้วกูจ้างกับว่าถือจ้างกับว่าถือจ้างกับว่าถือถูกความฝันกูว่าได้ดอกว่าท่านว่าเห็นว่าว่าได้จักบาทออกมาว่าได้น้ำเขาจักบาทว่าได้ทางบุญจักคือว่าไม่ได้ตรงด้วยหันตรงเท่าไรแห้งเข่าจากของนั่นว่ามาทางเป็นว่าอีนั่งมากเนาะเอ้าอีนั่งมากมาทุกข์สิตายแต่เป็นงั้นคือว่าตายด้วยการปฏิบัติตนเป็นคนดีเชื่อฟังพอเออเชื่อฟังพอหูจักว่าจากว่ามีก็กลายเป็นมีได้แล้วลูกเด้อจากทุกข์จากยากจากที่โลกที่ตายจากว่ามีเฮียนมีท่านจากทุกสิ่งทุกอย่างมานั่งอยู่นั่งแล้วก็หายน้ำตาไหลวิบวิบหายให้หยังพอทำให้มันได้หยังเกิดขึ้นพ่อสอนให้ให้ตั้งใจเที่ยงมันเที่ยงตรงปฏิบัติเอาลูกเดียวก็เกิดพ่อให้ไปบวชก็ไปอืมไปบวชครูรังคนว่ามึงไปบวชมึงได้หยังมามึงได้มาใช้หนีสิไปบวชว่าสั่นเอ้าไปบวชพระเพิ่นว่าจ้างดิเพิ่นว่าจ้างให้คนมาใช้หนีเด้เพิ่นสอนให้คนฝึกจิตให้มีสมาธิให้มีใจเที่ยงมันปฏิบัติตนให้ถูกทาง ปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ เออด้วยบารมีเก่าบารมีใหม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นไหม เฮาสร้างความดีเฮาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพิ่นสิคอยโปรย โปรยมาให้เฮาเชื่อเราเล็กละหน่อยให้อยู่เฮือนให้อยู่เย็นเป็นทุกข์จากเคยวุ่นวี่วุ่นวายค่อยเป็นค่อยไปจากเคยทุกข์เคยยากเออพ่อได้ลืมตาอ้าปาก ด้วยการปฏิบัติของตนเอง แต่ผู้ใดพอปฏิบัตินี่บัด เทวดาฟ้าดินเขาลงโทษ ว่าเห็นมือนี่แต่มือหนาที่เห็นไปแล้วลูกเราสิค่อยเป็นไป สังเกตเบิ่งแล้วลูกสังเกตเบิ่ง คนที่เขามาหาพอ ถ้าไม่มีความเกรงใจพอวัดมั้ยพอวัดใจคนหมดทุกคนเลย ถ้าไม่มีความเกรงใจอย่าเข้ามาดีกว่า เข้ามาได้แต่ว่ามีความสุขหอนห้องเร็ว เกิดจิตวิทยาอิจฉาตาร้อนอืมบ่มีความสุขเป็นทุกข์เห็นเขาได้ก็เป็นทุกข์เห็นเขาไม่ก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น ให้ฝึกจิตนะฉวัยนะ
ครับ
ให้ฝึกจิตนะยิ้มนะ
ครับผม
ให้ฝึกจิต เห็นเขาได้ก็อย่าไป ว่าให้เขา ด้วยบุญบารมี เขาทางสะสมมาเขาก็จังไรแล้วลูกแล้ว
ครับ
เออนั่นล่ะค่อยเป็นค่อยไปพอว่าปล่อยให้ตาย หอนสิตาย ว่ายากหรอก หันอยากตายอีหลีพอสิเอาเชือกให้ว่าไง ว่าไปงั้นหันผู้ใดตั้งใจตายมาหาพอหรอกพอสิบอก ขั้นยานตายกะ เออไปนั่งด้วยไก่ๆน้ำไว้เด้อฝนพาด้วยเออ ว่าสิคุยลุยคุยลุยอันนี้ว่าได้ตั้งใจขาดแต่ของเลย
ครับ
มือก่อนหินตกน้ำไป ว่ามันธรรมดานั่งด้วยสูงหลาย ขนาดว่าได้เจตนาตายเลย เอ้าก้อนหินพาโลกมาจาก ผู้อยากตายถ้าแท้ว่าตาย กรรมยังไม่หมด กรรมว่าหมดกันกับว่าหายตายได้หรอก กรรมว่าหมดกับว่าได้ตายง่ายๆอย่าคิดว่าจะห้องสิตายง่ายๆแล้ว พวกผู้ยังคนอยากตายแล้วไปโดดใช่คน ไปโดดจุดสูงสูงคนตกลงมาขาหักแขนหักได้รับกรรมต่อไป ขาก็ย่างว่าไรแขนก็หัก ได้รับกรรม ได้รับกรรมต่อไป เท่านี้แหละ ว่าต้องเอาดอกเลยมันหลายตัว ฟังธรรมะธรรมโมก็เอาละ เออพ่อได้นอนหลับเนาะแม่นว่าอยู่นั่งสองพ่อว่าต้องสงสัยหรอก
กำลังฟังอยู่แม่สมพรปู่
เออคัดปล่อยอีกปฏิว่าหลายตัวฟังอันนี้ละดีแล้ว ฟังไปหอดวันที่สิบหกพอที่ว่าอันนี้ละถ้าว่าเรื่องเด็กแล้ว
ปู่รับขันนะจ้ะปู่
เออใครได้ทั้งผิว
ขันคารวะจ้ะ
รับขัน ขันคารวะเองนางกองกอยพ่อ มันมีวันถิงได้ผัวแล้ว หายใจแล้วเด้อพ่อว่าจ้ะ
ค่าเจ็บบ่ล่ะปู่
เขาช่างมากว่า ได้แล้วพี่ ช่างมากตัวไหนของจักว่า ฟังหันเขาฝากมาว่าเขียนเอง อาราเบ้นึงเขาฝากมาอาราเบ้ มันแมงมาหรอพ่อ ว่าแมง
อืม
อันฝากว่าแมงว่าแมงแล้ว
อืม
ไปเอามา
อัน อันไปเอามื้อนี้แม่นบ่ล่ะปู่
อันสงสัยในใจนั่นน่ะ แต่ว่าถือถือได้ดิ ได้แล้วดิอีนั่งความพอถามว่างวดนี้ได้หลายบ่พอ ว่าอยากเล่า อยากห้องแห้งหลาย ห้องค่อยๆก็ได้แต่พ่อตกใจ คอยห้องแล้วแล้วงวด เอ๊ะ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  ว่าทาน เสียงเอกก็เอาหมอนไปปิดปากอะไร พอดีชั่วหูเมียถึงว่าได้ตาย ว่าคือมีแค่ว่าจะแข็งแรงแล้วก็ได้ใช้เงินใช้ ก็เลยตายก่อน นั่น ห้องแห้งหลายว่าไปจังทันล่ะ ถามว่าอีนั่งก็ก็จะได้ห้องว่าได้ห้องแท้แน่นอนได้ห้อง ได้แล้วได้แล้วก็ยังว่าได้แล้วแม่โตฝันว่าพอแม่ก็ยังว่าว่า ก็ยังว่าโตฝันโตฝันโตฝันโตไรพอพอว่าบอกแล้วว่าพอบอกหลายโตแล้วพอก็บอกโตฝัน คักว่าโตฝันผู้ใดพอฝันอีนั่งก็ก็ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง บอกเท่านั้นนะ ว่าบอกหลายโต บอกได้ฝัน
จ้า
ว่าจำว่าหลายโตนะ
จ้า
ดีวะ แต่ปานนั้นถวายก็บอกได้ ฝันโตได้ก็บอกได้
<laughs>
เขาค่ะเขาได้น้ำได้ผ่านมานี่
แม่นล่ะพ่อ
เอาว่าอยากได้หลายโตนะ ผู้ใดอีก
เสี่ยเอกปู่
ใครบอกเสียงเอง อยากหัวเนาะ บักเสียงเอกที่ไม่ถูกว่า ไปยังสิว่าไม่อย่าง
อืม
ไปยังสิว่าไม่ให้ถามเลยมันโง่แท้ ที่รถไม่คู่มือคู่ไปมันโง่มากเปิด
ได้ได้ไปละปู่ โอ้
เปิดเลยเนาะ โอ๊ย มันขี่ได้ อุตส่าห์ให้ออกก่อน ให้ออกก่อนไว้ละ ให้มาใช้สติปัญญาเบิ่งยังว่าของจักนะ ปึ๊บหลายเนาะขี่ไปขี่มาแม่มามาหาให้ปึ๊บว่าว่า
ครับ
ขี่ได้อีกขั้นขี่ได้ป่านนี้เช่าขี่ซะเด้อโดดเด้อขั้นมันออกมาเขาสิว่าหมาขับรถเขาว่าว่าบักเสียเอกขับว่านี่ฮะสิตื้อโป๊ะเหม็นหลายป่ะที่เวียเด้ก็คือได้บักเสียเอกเด้ว่าท่านคือถือแสดงแค่นั้นเลยว่าวันนี้ฮะสิได้แสดงค่ะคักไหมคักไหมคักไหมขั้นขี่มาน่ะ
อืม
เพราะว่าเราเรื่องเด็กแบบเพราะว่าเรื่องรถเขาเรื่องฝันเพราะว่ามันถือได้หลายตัวเราแต่เรื่องรถเขาเรื่องฝันให้พนันกันเอารถวัน
อืม
แม่ว่า
ครับ
พวกน่ะใช้ใหม่คักๆวันว่าว่าว่าบักเสียเอกเขาอีนั่งวัดอีนั่งกองกอว่าเบิ้งยากไอ้แก้กูวันว่าต้องไปยากหรอกท่องให้เขาเบิ้งหรอกเมื่อเจอไว้ว่าต้องถามอีกบางเถอะ
ครับ
มันบ่ได้นอนว่าจังสิจากผู้ใดต่อผู้ใดฝันว่าฉันฝันแข่งกันว่ะมันสิแม่งจังได้เนาะชื่อโตนี่ไว้ฝันจังที่ล่ะอ๋อจากว่าหันมาคู่ฟังนี่เนาะว่าฉันอ๋อจากที่เหตุจังไหนไม่จะผู้ฝันคิวคิวออกมาตายเหมือนโตกูฝันว่าออกจากไหนว่าฉันเออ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 ถามพ่อถามพ่อเราไปขอปูเนาะผัดว่าดิผัดอ้อมราบขามเนาะดูดิให้มันออกมาก็ได้
ปู่ จ้า